มุ่งหน้าเข้าอำเภอแก้งคร้อ ถนนหนทางเนาะจ้ะสวยงาม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ข้างทางเขาเจ้าก็สิขายมัน มันอิหยังพ่อสร้างมันเผา
มันตะเภามันเผา
มันตะเภา เนาะจ้ะวิวสองข้างทาง อำเภอแก้งคร้อ
อันนั้นก็คือ มันแก้ว
จ้ะ หนทาง สะดวกสบายเนาะจ้ะ มีสองเลนแม่นบ่เขาเอิ้นจักเลนเนี่ยพ่อสร้าง
สี่เลน
สี่เลนเนาะจ้ะ ทางสี่เลน ถนนสะดวกสบาย ทุกมื้อมื้อนี้ถนน ประเทศไทยเนาะจ้ะ เฮ็ด สะดวกสบาย เดินทางได้ ง่ายรวดเร็วเนาะจ้ะ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ แต่กี้แต่ก่อนถนนก็บ่ สะดวกสบายปานนี้เนาะ ทางสองเลนเดี๋ยวนี้ เป็น
สี่เลน
สี่เลนจ้ะ แก้งคร้อเมืองน่าอยู่ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันจ้า ดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงาม ปลูกประดับนะจ๊ะอยู่กลางถนน สวยงามมาก ตกแต่งได้ น่าดูน่าชมนะจ๊ะ มุ่งหน้าไปบ้านหนองม่วง ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อนะจ๊ะ
ไม่งาม
ต้นไม้สวยงามเขาเจ้าเฮ็ดได้ ปลูกประดับประดา อยู่กลางถนนอำเภอแก้งคร้อ จ้ะ เขตนี้ก็เป็นเขตโรงพยาบาลแก้งคร้อนะจ๊ะ โรงพยาบาลแก้งคร้อ จ้ะ ติดไฟแดง อันนี้ก็สิเลี้ยวลัดไปทาง อำเภอเนาะจ้ะที่ว่าการอำเภอ นี่จ้ะเลี้ยวมาทางนี้ทางนี้ก็สิเป็นที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อ จ้ะไปทางนี้ก็สิไปทางบ้าน บ้านหนองม่วงเนาะจ้ะตำบลโคกกุงอำเภอแก้งคร้อ ทางไป เส้นท่ามะไฟหวานแม่นบ่พ่อช่าง จ้ะขึ้น อันนี้ก็สิเป็น หมู่บ้านเนาะจ้ะหมู่หมู่บ้านแก้งคร้อ อำเภอแก้งคร้อนะจ้ะเขา เขาเส้นหมู่บ้าน เพื่อที่สิทะลุออกไป เส้นทาง
บ้านเจ้าของ
บ้านเจ้าของ <laughs> ขึ้นไปเส้นทาง อ่าท่ามะไฟหวานเนาะจ้ะ
น้ำตกตาดโตน
น้ำตกตาดโตนไปทางพุ่นละจ้ะเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะพามา อำเภอแก้งคร้อเนาะจ้ะพามาเที่ยว อำเภอแก้งคร้อเนาะจ้ะมาบ้านเกิดของ อ่าแม่อ้วนเนาะจ้ะ พอดีบ่ได้เฮ็ดแหนมก็เลยถือโอกาส เก็บภาพบรรยากาศ แก้งคร้ออำเภอแก้งคร้อมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกันเนาะจ้ะ ทางเส้นนี้ก็สิขึ้นเนาะจ้ะท่ามะไฟหวาน ไปมอหินขาวเนาะจ้ะแล้วก็ทะลุไป
น้ำตกตาดโตน
น้ำตกตาบโตน น้ำตก ตาดโตน จ้ะ ไปมอหินขาว มอหำหดพะนะพี่น้อง อืม
ประหยัด
มอหำหด นี่แหละจ้ะทางเส้นนี้สิขึ้นไปเทิงภูเขื่อนลำปะทาวเนาะจ้ะก็มีเขื่อนลำปะทาว แล้วก็มีน้ำตกตาบโตนเนาะจ้ะ มอหินขาว แล้วก็มีอีกมอหำหดพะนะพี่น้อง ไปทางเส้นนี้เนาะจ้ะขึ้นไป ใกล้หน้าเทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะจ้ะถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวก็ มาได้เด้อจ้ะอำเภอแก้งคร้อบ่อึดแต่หม้องเที่ยว ภาพบรรยากาศสองข้างทาง เขียวขจีเนาะจ้ะเพราะว่าฝนตกใส่ หญ้ากำลังเกิด หนทางก็สิบ่ดีปานใดเนาะจ้ะเพราะว่า รถอ้อยหลายแม่นบ่พ่อช่าง
ครับ
จ้ะรถอ้อยหลาย ถ้าอยู่ทางแก้งคร้อเนาะจ้ะก็ถ้าไปเที่ยวน้ำตกก็สิขึ้น อ่าถนนมาถนนเส้นนี้เนาะจ้ะ
ครับ
มาถนนเส้นนี้ บัดนี้ทางเลี้ยวไปบ้านหนองม่วงเนาะจ้ะก็สิเลี้ยวนี้ นะจ้ะเลี้ยว
ทางไปบ้านเจ้าของ
อ่าเลี้ยวไปบ้านเจ้าของ อันนี้คือไปบ้านหนองม่วงเนาะจ้ะไปทาง บ้านนาแก บ้านนาหนองทุ่มเนาะจ้ะก็สิมาทางเส้นนี้ก็มาได้ จ้ะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะทางมาบ้านแม่อ้วน จ้ะอำเภอแก้งคร้อ ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะถนนหนทางก็ ทางเข้าบ้านก็บ่ดีปานใดเนาะจ้ะก็มีหลุมมีบ่อ อ่าเป็นเป็นเรื่องปกติเนาะพอสร้างพุ่นล่ะ
รถอ้อยหลาย
หลุมจ้ะรถอ้อยหลายพุ่นล่ะจ้ะโอ้ตะลุกตุกติก พุ่นล่ะจ้ะเฮาก็ค่อยขับเข้าไปเนาะ
อืม
นั่นล่ะจ้ะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน เนาะจ้ะบ้านแม่อ้วน พุ่นล่ะจ้ะทางนี้ก็ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ หน้าฝนตกใส่ก็สิเขียว เป็นหลุมเป็นบ่อ บ้านทางหน้าน่ะก็เป็นบ้าน โนนทองหลางเนาะจ้ะบ้านโนนทองหลาง แล้วก็ไปบ้านเซียมป่าหม้อเนาะจ้ะแล้วก็เข้าบ้านหนองม่วง แล้วก็ต่อไปก็เป็นบ้านโคกล่ามเนาะจ้ะแล้วก็บ้านนาแก บ้านนาหนองทุ่มเนาะจ้ะ ทางเส้นนี้ไปได้ เก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมกัน โอ้ยต้นบักงิ้ว จ้าคลิปนี้ก็แม่อ้วนก็ขอตัวก็เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า